หยุด
พ่อ
บอตองโอ้ เมียยังไปคุยกันที่บ้าน ขอโทษท่านเล่าสู่ด้วย ที่เด็กของเฮามาก่อเรื่องในบ้านท่าน
บ่เป็นอะไรอย่าง สู้บ่ต้องกลัว
ลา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  ลาลา
ไปนำทางให้หน่อยไป
ไม่เอาครับ
จ้างแพงนะ
ไม่ไปไม่ว่างครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ว่างครับ
เอ้ยไม่ต้องไปง้อนะ
ไม่ว่างครับ
ไม่ว่างก็อย่าว่างถือว่าไปง้อทำไมนักหนา
คราวก่อนนะแกไม่น่าไปแกล้งไอยอทยีมันเลย
มา
แค่ขาหมูป่าขาเดียวอ่ะก็ให้มันไปซะ เอาไปก็เน่าเปล่าๆแถมยังเหนียวใครจะกินลงวะ
กินได้หรือกินไม่ได้ก็ไม่ให้เว้ย มันของเราอะให้ทำไมเออ
แล้วเป็นไงอ่ะมันไม่ยิงกระบาลแกก็บุญแล้วนะแถมยังหาพานป่าไม่ได้เลยเซ็งว่ะ
อ๋อ อันนี้ห่วงนี่ห่วงเรื่องพานป่าฮะไม่ได้ห่วงเพื่อนนะห่วงเรื่องพาน้ำทางนะโถ่ทุเรศไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องพานทั้งหลายอะฮะนี่พวกแมวพวกนี้นะ อยากได้เงินเราเยอะปะเลอะปะเต๋อทุเรศห่วงทำไมนักหนาวะ
โอ้ยเสียสวัสดีครับเสีย
สวัสดี เฮ้ยมาก็ดีละ เอ็งช่วยไปหาพรานเก่งๆสักคนดิวะ
เอาหนุ่มๆนะแก่ๆไม่เอา
เสียมาสายไปแล้วล่ะ ไอ้พวกนั้นน่ะมันขึ้นดอยไปตั้งแต่เช้าแล้วเสีย
เวรแล้วแม่
เอาไงวะเซ็งวะ
เสียเที่ยวแล้วแม่ อุตส่าห์เอาเงินมาให้ใช้ไม่มีใครอยู่สักคนไหมไป
<laughs> เสียใจเย็นๆ
ทำไม
เดี๋ยวผมอาสาพาขึ้นไปเองก็ได้
เอ็งเหรอ เฮ้ย เอ็งแน่ใจเหรอวะว่าเอ็งจะไม่พาข้าไปหลงป่าฮะ
โธ่เสียลองไปถามไอ้เด็กในหมู่บ้านนี้สิผมเป็นใครผมเกิดที่นี่โตที่นี่ ผมรู้หมดแล้วในป่าที่ไหนมีอะไรอ่ะ วันนี้เสียนะเสียใจ ดีหรือเปล่า
อ๋อ เอ็งถามว่าจ่ายดีหรือเปล่าเหรอ โธ่ทุย เสียโกศลเว้ย ไม่ใช่กระจอก แหมถามจ่ายดีหรือเปล่า
ใจเย็นนะเสียเดี๋ยวผม จัดการเอง
เฮ้ย มันใช่ทางนี้แน่วะ นี่เราเดินมาตั้งครึ่งวันแล้วนะ ไม่เห็นเจอแล้วอย่าง
รับรองนาย มันไปทางนี้แน่
ฉันว่ามันจะเหลวสละมัง
นั่นน่ะสิ อะไรกัน
อะไรกัน
กลับมานาย วันที่เริ่มไม่ดีแล้ว
อ้าว ทำไมพูดหมาๆงั้นวะนี่แกพาฉันเดินมาครึ่งป่าแล้วนะแล้วจู่ๆบอกให้กลับเถอะมันไม่ง่ายไปหน่อยหรอกเว้ย
อะไรกัน
ก็ได้ดูนี่ดิ
เฮ้ยมีกระดูกอย่างเงี้ยสัตว์กินเนื้อแน่เลยว่ะ
เฮ้ยเขาท่าเว้ย <laughs> อย่างนี้ก็ดีดีว่ะเฮ้ยถ้าเป็นสัตว์กินเนื้อนะมันจะได้หนังไปฝากเมียสักผืนหนึ่งนะเว้ยเฮ้ยพูดแล้วมันเขี้ยวเว้ยเฮ้ยตามไปนี่เลยตามไปนี่เลยกวางเพิงไม่เอาแล้วเอาไอ้นี่อะ
ใครดีใครได้นะเว้ย
กูใครก็เอา
นาย
อะไร
เฮากูจะเป็นไอ้ลายสิ เฮาเคยเจอมันแล้วนะ มันยาวตั้ง6 ศอก ไอ้ลายเป็นเสือเจ้า ไม่มีใครยิงมันได้หรอกนาย
เฮ้ยจริงหรือเปล่าวะน่ากลัวจังเลยวะ
เฮ้ยสงสัยจะเป็นลายโค้งเว้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ตามไอ้นี่ก็ได้ตามกวางก็ได้ไป
นาย ป้าบอกเคยล้อเล่นนะนาย
อีกแล้ว
พี่ป่าเตือนเฮานะ นายกลับเถอะ ถ้าค่ำแล้วจะยุ่งนะนาย
เอาไงวะ
อ่ะ กลับว่ากลับวะ เป็นพรานอะไรว่ากลัวป่าอีขาดตาขาวเป็นเรื่อง ทุย เลด
เซ็งจริงๆเลยเว้ย
หมดอะไรทุกอย่าง
ได้ข่าวว่านายหาซื้อที่ใหม่ไม่ใช่เหรอ
อืม
เขารู้จักคนเยอะนะ เขาช่วยนายได้ เที่ยวก่อนที่นายซื้อไป นายก็ได้ราคาดีจริงๆนายน่าจะแบ่งให้เฮามากกว่านี้หน่อยนะ
ว่าแต่ว่าหรือจัดการคุยกับพวกเรือได้ถึงไหนแล้วฮะ ได้ยินว่าบางคนนี่หัวแข็งน่าดูเหรอวะ
แหมนาย ถ้าเงินดีนะ อะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนาย
อ่ะ ค่าแรงแกเอาไป
อ้าวนาย ตอนแรกนายบอกจะให้เฮา200ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ทีแรกเขาว่าจะให้200นะ แต่แกพาฉันหลงป่าทั้งวันเลยแล้วได้เก้งตัวผอมกระติดเดียวขนาดนี้ เอาไปแค่นี้บุญหัวแล้วฮะ จะเอาไหม จะเอาไหมไม่เอาคืนมาเลย โธ่ นึกว่าจะมีอะไร พวกแกเนี่ยนะ งี่เง่า เรื่องมากเหมือนกันทุกตัวเลย ไอ้แมว สู้เหรอ มึงสู้เหรอฮะ มึงคิดสู้กูเหรอ ไอ้แมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอย่า
มึงโกงใครก็ได้ แต่มึงจะโกงคนอย่างดีใจบ่ได้ <laughs>